4หมุนสุดท้ายนะคะ โอ้โห ดอกนี้นะคะ วายมาอีกแล้วจ้า มา 2นะคะ ไป มาจ้า 4หมุนสุดท้ายนะคะ จะจ่ายเท่าไหร่สำหรับเบ็ด50 บาท คูณมาจ้า มา เหมย เหมยลี่ เหมยลี่มาแล้วแม่
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อติดตามเหมยลี่ด้วยนะคะ วันนี้เหมยลี่พามาพบกับค่าย PG มาในเกม Cruise the Royale นั่นเองนะคะ มาค่ะเหมยลี่มีทุนมาประมาณ 20,000 กว่าบาทนะจ๊ะ เรามาดูอัตราการจ่ายของเขาก่อนนะคะ ในเกมนี้และมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะ จะมี 90 J Q K A นะคะห่วงยาง lobster นะคะ สัญลักษณ์ Y แล้วก็ scatter อัตราการจ่ายเขาก็จะขึ้นให้เราแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะเหมยลี่ขอล้างหน้ากระดานก่อนนะจ๊ะ ที่ bet ละ 40 นะคะ 10 หมุนเหมือนเดิมตามสไตล์เหมยลี่เลยจ้า อ่ะขอเปิดเทอร์โบเลยค่ะ เร่งจังหวะสักนิดนึง Y มาแล้วนะคะ มีตัวคูณไหม โอ้โห คูณน้อยมาก ไป ไปจ้า มา Y ลงมา มีคูณไหม โอ้โห จ่ายน้อยมากนะคะ ไม่สมศักดิ์ศรีเลย ไม่เป็นไรนะคะ ล้างหน้ากระดานกันไปก่อนจ้า มาค่ะ ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะคะ ไปจ้า สลับกันนะคะ หมุน auto และเทอร์โบ Y มา2แล้วนะคะ มีตัวคูณไหม โอ้โห น้อยจัดเลย ไป มาจ้า ขอเปิดเทอร์โบนะคะ เร่งจังหวะนิดนึง โห lobster นะคะ ถ้าแถว2ขึ้นนี่คือสวยนะคะเพื่อนๆ มา ดอกนี้แหละ lobster ไหลมาเต็มหน้ากระดานนะคะ วายซ้ำมา เอาดิ วายขึ้น3จัดไป เอามา ไหลนอกนะคะ ไปจ้า มา โอเคสำหรับไหลนอกนะคะ ไม่น่าเกลียดเลย ไปกันต่อจ้า เดี๋ยวเหมยขออนุญาตนะคะ เพิ่มเบ็ดกันสักนิดนึง 10 หมุนจ้า วายลงมานะคะเพื่อนๆ ตัวคูณนะคะ มาจ้า โอ้โห พี่วายเรามาแล้วก็ไปนะคะ น้อยมาก สังเกตนะคะ พอเริ่มขยับเบ็ดขึ้นมา จะไม่ค่อยออกวายแล้วนะคะ จะมาตัวและ2ตัวนะคะ มาจ้ะ โอเค ไม่มีตัวคูณนะ เดี๋ยวเหมยลี่ขออนุญาตปรับเบ็ดลงนะจ๊ะ มาที่เบ็ด50นะเพื่อนๆ ไป30หมุนสุดท้ายจ้า มาเคเรียงมาฮะ จ่ายน้อยนะคะ ค่อนข้างน้อยเลย มาจ้า ล็อบสเตอร์ตามมา วายลงแล้วนะคะ จ่ายเท่าไหร่ จัดมา ตีขึ้นมาเสมอทุนนะคะเพื่อนๆ ไปจ้า 20 หมุนสุดท้าย ท้ายสุดนะ มา วายลงมา2แล้วนะคะ มีตัวคูณไหม โอเค ขอ lobster 3แถวได้ไหม โอ้โห วายลงบ่อยนะคะ แต่อัตราการจ่ายน้อยมาก ไปจ้า สำหรับ 15 หมุนสุดท้ายนะคะ ดอกนี้ได้อยู่ วายลง2แล้วนะคะ 3แล้วนะคะ จัดมา ดอกนี้เต็มแผง โอเค สวยงาม มา มาจ้า หือ สวยให้อภัยกันได้ ไปจ้า มาจ้า ไหลนอกนะคะ 1,082 บาท แล้วก็ตามด้วย scatter เชโต มาเลยจ้า มาเริ่มเลยนะคะ ว่า scatter จะจ่ายสักเท่าไหร่นะคะสำหรับ bet 50 บาทนะคะเพื่อนๆ รอสักครู่นะคะ มาดูนะคะ จะจ่ายสักเท่าไหร่ ขอวายลงแบบ2ตัวแล้วก็บึ้มบั้มนะ ให้สมศักดิ์ศรีกับ bet 50นะคะ มา จ่ายมาจ้า วายมา2แล้วนะคะ โอ้โห ไม่มีตัวคูณนะเพื่อนๆ เหลือเชื่อ มา 4หมุนสุดท้ายนะคะ โอ้โห ดอกนี้นะคะ วายมาอีกแล้วจ้า มา 2นะคะ ไป มาจ้า 4หมุนสุดท้ายนะคะ จะจ่ายเท่าไหร่สำหรับเบ็ด50 บาท คูณมาจ้า มา 2,900 นะคะ ไป สวยงาม เปิดเกมมาเงียบๆนะคะ ตบท้ายเกมได้สวยงามเลย ไปจ้า มา ซ้ำอีกสักทีไหม โอเค 2หมุนนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายนะ มาจ้า สะสมกันต่อนะคะ เหลือ2หมุนสุดท้าย โอเคนะคะสำหรับ scatter รอบนี้นะคะ 4,600 นะคะ สวยงาม 10หมุนสุดท้ายนะจ๊ะ ไปหาเล่นกันได้นะคะ ของค่าย PG โอเค รอบนี้เหมยลี่ก็กำไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมยลี่ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม EP ต่อไปว่าเหมยลี่มีสูตรอะไรเทคนิคดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้เหมยลี่ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ